Give it to me like.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิ้นนะคะ คนรักรถวันนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โกดัง 3 กันนะคะ วันนี้มิ้นจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าตัว Honda Accord นะคะ 2.0e ปี 2016 คันนี้นะคะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาไปรีวิวนะคะ ว่าเจ้าตัว Honda Accord สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ จะมีความพิเศษ แล้วก็ ให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ จับจองได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าลองไปชมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูรถระดับผู้บริหารกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นเจ้าตัว Honda Accord 2.0e คันนี้เลยนะคะ เป็นปี 2016 สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยค่ะลูกค้า ราคาอยู่ที่ประมาณ 699,000 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาไปรีวิวเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็จะเป็นออกแบบในแนวของโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าดูโฉมด้านหน้านะคะ จะออกแนวสีบรอนซ์ สีโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็พร้อมกับเจ้าตัวโลโก้ของ Honda นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2016 นะคะ พร้อมกับ ล้อแม็กนะคะที่ออกมาจากทางศูนย์ของตัว Honda เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะกับ ระดับผู้บริหารนะคะที่ ต้องการที่จะใช้รถนะคะไป ส่วนตัวจับด้านประตูนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะลูกค้า ให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบเดิมๆนะคะ ที่ออกมาจากโรงงานนะคะของ ศูนย์ Honda เลยทีเดียวนะคะ นี่โฉมไฟด้านท้ายค่ะ ก็พร้อมกับโลโก้นะคะ แบรนด์ของ Accord ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เป็นตัวแบรนด์ของ Honda ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นโฉม ของใหม่ของโฉมปี 2016 ค่ะ ลูกค้าจะได้มองเห็นนะคะถึงความเรียบหรูนะคะ ระดับผู้บริหารเลยทีเดียว ค่ะ ส่วนความพิเศษของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นะคะ ลูกค้า พร้อมที่รองรับน้ำมัน E85 นะคะสำหรับคันนี้นะ ค่ะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ก็ลูกค้าจะเห็นว่ายางเป็นแบบเดิมๆนะคะ ยางขอบ 20 นะคะ ล้อแม็กขอบ 15 ค่ะลูกค้า เดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมด้านในนะคะว่าของรถ Honda Accord คันนี้นะคะ จะสวยเรียบหรูขนาดไหน ดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกุญแจของ Honda คันนี้นะคะลูกค้า
ค่ะพอเปิดเข้ามาด้านในนะคะ
เป็นแบบนี้
ลูกค้าก็จะเป็น ตัดด้วยสีดำนะคะ เป็นสีดำนะคะโฉมด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ระบบปรับไฟฟ้านะคะของทางด้านคนขับนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบปรับเบาะนะคะ สามารถปรับขึ้นแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าหรือว่าด้านหลังได้ที่ทางด้านขวาของคนขับนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะลูกค้า นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ ล็อกรถนะคะ ทั้ง4ด้านแล้วก็เปิด กระจกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับนะคะ กระจกทางด้านซ้ายหรือว่าขวาได้นะคะลูกค้าจะมีลำโพงติดอยู่ทางด้านหน้านะคะ ของทางด้านผู้คนขับขี่นะคะ แล้วก็ทางด้าน ซ้ายนะคะของทางด้าน ผู้โดยสารนั่นเอง ให้ลูกค้าดูภายในนะคะ คันนี้จะออกแบบในแนวของเรียบหรูสไตล์ของ Honda Accord นะคะ ฟังก์ชันทั้งหมดเรามิ้นพาไปชมด้านในค่ะ ค่ะพอเราเข้ามาโฉมด้านในนะคะ ก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ จะออกแบบในแนวแบบว่า full option แล้วนะคะ นี่จะเป็นระบบการควบคุมเสียงนะคะ เพิ่มระดับหรือว่าลดระดับนะคะ ก็จะเป็นโหมดเมนู รับสายนะคะ วางสายได้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ กับ Siri ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวเซตนะคะ ระดับการ ตั้งระดับการ ล็อกความเร็วนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นั่นเอง ตรงนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะคะ ก็ระยะไมล์ของคันนี้นะคะขับไปที่ 128,300 กว่าโลนะคะ ให้ลูกค้าดูสภาพรถของจริง หน้าจอทางด้านนี้นี่ก็จะเป็นหน้าจอ LED แบบสัมผัสแล้วนะคะ ลูกค้า สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์นะคะ ของลูกค้านะคะ ก็จะมีโหมดลูกค้าเพิ่มเสียงได้นะคะ ลดเสียงได้นะคะ ควบคุมฟังก์ชันที่ระบบสัมผัสเลย สามารถฟัง CD ได้ด้วยนะคะสำหรับ ก็เลือกโหมดเป็นวิทยุก็ได้ แล้วนี้ก็จะเป็นระบบทางช่องแอร์นะคะ ลูกค้า เหมาะสมกับระดับผู้บริหารจริงๆนะคะ คันนี้ไอมินให้ดูฟังก์ชันด้านใน นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการปรับแอร์นะคะ ระดับความเย็นให้ทั่วรถ หรือว่าปรับลงมาที่ตัวผู้โดยสาร หรือว่าการเลือกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะเป็นตัวพัดลม ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นที่เก็บนะคะ เหรียญหรือว่าเอกสารนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเอกสารส่วนทางด้านนี้นะคะ
ค่ะหรือว่า
ก็จะเป็นระบบของเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะเป็นรางตรงแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นความเฉพาะนะคะของเจ้าตัว Accord นะคะ ลูกค้าสามารถกดเพื่อวางโทรศัพท์หรือว่าเอกสารหรือว่าเหรียญหรือว่าธนบัตรอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะดู ให้ลูกค้าดูความ สวยหรูนะคะของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นะคะ เครื่อง 2.0e นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ นี่เป็นเบาะหนัง ให้ลูกค้าดูเบาะสภาพเบาะนี่คือถือว่าดีมากๆนะคะ ไม่มีเสียหายเลย เดี๋ยวมิ้นพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าห้องผู้โดยสารจะกว้างขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนโฉมด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะก็กว้างมากๆนะคะ ลูกค้ามีที่เก็บเอกสารให้เนาะแล้วก็ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีแอร์ให้นะคะ ทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่ปรับไฟหรือว่าเปิดไฟห้องผู้โดยสารได้ด้วยนะ ก็จะแยกส่วนออกจากทางห้องผู้ทางด้านคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหา Honda Accord อยู่นะคะ แนะนำนะคะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่ สามารถเข้ามาชมรถตัวอย่างนะคะ แล้วก็มา ลองขับดูได้นะคะ ที่สำนักงานเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ได้เลยค่ะ ลูกค้าร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่มิ้นก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 092 717 9492 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นขอรีวิวเจ้าตัว Honda Accord ตัวนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมรถตระกูล Eco Car บ้างนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ สามารถ กดติดตามช่องเราด้วยนะที่มิ้นคนรักรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ในทุกๆวันนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ สนใจคันไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่ช่อง YouTube นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ